รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต เรื่องการกำหนดเวลาว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญพุทธกิจอะไร เมื่อไหร่ เสด็จไปไหน เมื่อไหร่ ได้หลักฐานในชั้นบาลีเป็นส่วนน้อย และโดยมากก็บอกแต่เพียงว่าสมัยหนึ่งประทับที่นั่น หรือประทับที่นั่นตามพระพุทธอัธยาศัย แล้วก็เสด็จจาริกไปที่นั่น หนังสือชั้นบาลีนี้ปรากฏว่าเขียนเป็นตัวอักษรขึ้นที่ลังกา ในสมัยสังคายนาเป็นครั้งที่ห้า เมื่อพระพุทธศาสนาล่วงแล้ว สี่ร้อย ปีเศษ แต่คัมภีร์ในชั้นหลังต่อมา ซึ่งเป็นคัมภีร์อธิบายพระบาลีเรียกว่า อรรถกถา แปลว่า กล่าวเนื้อความของบาลี ซึ่งเป็นการอธิบาย พระอาจารย์รจนาอรรถกถา เรียกว่า อรรถกถาจารย์ ปรากฏว่าได้ทำในสมัยต่อมาอีก จนกระทั่งพระพุทธศาสนาล่วงแล้วได้พันปีกว่า ในคัมภีร์ชั้นนี้แสดงเวลาไว้ละเอียดยิ่งขึ้น ดังเช่นเวลาที่กล่าวเมื่อคราวก่อน โดยเฉพาะระยะเวลาเรื่องเสด็จกรุงกบิลพัส ชั้นอรรถกถากล่าวไว้ว่าเสด็จก่อนเข้าพรรษาที่สอง ดังที่กล่าวแล้ว แต่ว่าในอรรถกถานั่นเองได้มีเรื่องที่เป็นเบื้องต้นไว้ว่า พระเจ้าสุทโธทนะได้ส่งทูตมาเชิญเสด็จพระพุทธเจ้ารวมทั้งหมดเป็นสิบคน ทั้งกาลุทายีอมาตย์และส่งมาทีละคน เมื่อส่งมาคนหนึ่งเห็นหายไป ก็ส่งมาอีกคนหนึ่ง รวมจนถึงคนที่สิบจึงสำเร็จ ถ้าเป็นจริงตามนี้ ระยะเวลาที่เสด็จจากกรุงกบิลพัสหน้าพรรษาที่สองก็คงเป็นไปไม่ได้ กว่าทูตคนหนึ่งจะเดินทางมาถึงแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะก็จะต้องทรงรอ เห็นหายไปจนผิดสังเกต จึงได้ทรงส่งอีกคนหนึ่งมา ระยะทางไม่ใกล้ ฉะนั้นที่ท่านพรรณนาถึงเรื่องเบื้องต้นเหล่านี้ไว้ เมื่อพิจารณาดูระยะเวลาที่ท่านให้ในการเสด็จก็ดูเหมือนจะขัดกัน แต่ก็เป็นอันยุติได้แต่เพียงว่าได้เสด็จกรุงกบิลพัสครั้งหนึ่งในระยะต้น แต่ละท่านว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงพาพระนันทะและพระราหุลเสด็จกลับมากรุงราชคฤห์ประทับจำพรรษาที่สองที่พระเวฬุวัน แต่ในหลักฐานชั้นบาลีกล่าวว่าเมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงผนวชพระราหุลเป็นสามเณรแล้วก็ได้เสด็จจากกรุงกบิลพัสไปนครสาวัตถีแคว้นโกศลขัดกันอยู่ ฉะนั้นเรื่องการบวชพระราหุลอาจจะเป็นการเสด็จในครั้งที่สองก็ได้ เพราะได้เสด็จกรุงกบิลพัสอีกครั้งหนึ่งในภายหลัง และในครั้งหลังนั้นก็ได้เสด็จจำพรรษาที่นิโครธาราม แต่ก็มีพระสูตรบางพระสูตรที่กล่าวว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงอบรมพระราหุลที่พระเวฬุวัน ซึ่งท่านพระอรรถกถาจารย์ท่านเล่าว่า เมื่อพระพุทธเจ้าโปรดให้บวชพระราหุลนั้น พระราหุลมีชันษาได้เพียงเจ็ดพรรษา และเมื่อได้ทรงนำมาประทับอยู่ที่พระเวฬุวันกรุงราชคฤห์ก็ได้ทรงอบรมราหุลสามเณรอยู่เสมอ คำอบรมในระหว่างที่ราหุลสามเณรมีพระชนเจ็ดพรรษานั้น ท่านร้อยกรองไว้เป็นพระสูตรหนึ่ง เรียกว่าลาหุโลวาท ซึ่งแปลว่าโอวาทแด่พระราหุล ข้อความละเอียดในพระสูตรนี้มีเล่าว่าเมื่อพระพุทธดำเนินไปถึง พระราหุลก็ได้ปูอาสนะ ได้เตรียมน้ำล้างพระบาท และก็ได้ล้างพระบาทถวาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการแผ่นดินธรรมครับ ขณะนี้เราบันทึกรายการอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะครับ บริเวณด้านหน้า wat praram9 กาญจนาภิเษกครับ ท่านใดสัญจรผ่านมาบริเวณถนนประดิษฐ์มนูธรรมก็คงจะเห็นว่ามีอาคารทรงไทยประยุกต์สูงสีแดงๆนะครับ ตั้งอยู่ริมถนนเลยนี่แหละครับก็คืออาคารธรรมสถานของเราครับ ท่านสามารถที่จะแวะมาได้ครับ เปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ มี หลักสูตรในการปฏิบัติธรรมทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวครับ นอกจากนั้นเรายังมีห้องหนังสือ Wisdom นะครับ ไว้ให้ท่านที่สนใจหนังสือธรรมะ หรือว่าสนใจซีดีธรรมะ รวมถึงชุดปฏิบัติธรรม เครื่องสังฆทาน และอุปกรณ์ชุดต่างๆที่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมอาสนะก็มีที่นี่เช่นเดียวกันครับ หรือท่านใดสนใจที่จะจัดงานบุญนะครับ ทำบุญวันเกิด ทำบุญงานมงคลสมรส งานมั่น หรืองานทำบุญอุทิศส่วนกุศลก็สามารถติดต่อตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรที่ปรากฏบนหน้าจอได้เช่นเดียวกันครับ วันนี้ครับเราได้รับความเมตตาเช่นเคยครับ จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวี ท่านผู้ช่วยเจ้าวาด wat praram เก้ากาญจนาภิเษกท่านได้เมตตามาสนทนาธรรมกับเราเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นหัวข้อเรื่องของออกกำลังกายและก็ออกกำลังใจครับ เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพร้อมๆกันเลยนะครับนมัสการครับท่านครับ
อ่าเจริญพร
ครับหัวข้อวันนี้น่าสนใจครับ เป็นเรื่องของออกกำลังกาย แล้วก็ออกกำลังใจนะครับ ทั้งคือเรียกว่าให้เห็นทั้งภายนอกและภายใน เรื่องภายนอกเนี่ยการออกกำลังกาย ผมว่าคนก็คงจะพอเห็นได้ไม่ยากนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่เห็นจับต้องได้ เป็นรูปธรรม แล้วก็บางคนอาจจะเคยเรียนวิชาพละศึกษา อาจจะเคยเล่นกีฬากันมาแล้วบ้างใช่ไหมครับ แต่ในอันที่สองเนี่ยคือเรื่องของออกกำลังใจ ซึ่งใจเนี่ยอยู่ด้านในนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าบางคนบางท่านอาจจะไม่เคยเรียนหรือไม่เคยศึกษาเรื่องการฝึกจิตใจเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เลยมานมัสการเรียนถามท่านเจ้าคุณในวันนี้ครับผม
อ่า ทั้งสองอย่างก็อาศัยซึ่งกันและกัน
ครับ
มีร่างกายไม่มีจิตใจ ก็ไปวัดธาตุทอง
ครับ
มีจิตใจแต่ไม่มีร่างกาย ก็ไม่สามารถจะแสดงอะไรได้
ครับ
ไม่มี ไม่มีร่าง ความจริงไม่มีร่างก็ยังมีทุกข์อยู่นะ
ครับ
ไม่มีร่างก็ยังมีทุกข์แต่มีทุกข์น้อยทุกอย่างมันเป็นทิพย์
ครับ อืม
มันเป็นสัญญาณ เหมือนเหมือนสัญญาณดาวเทียมเนี่ย จำเป็นจะต้องมี ตัวรับตัวส่ง
ครับ
มีซิมการ์ดอยู่ใน เครื่อง แล้วก็มีตัวรับสัญญาณ
ครับ
ถ่ายทอดซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆที่อยู่ในซิมการ์ดเนี่ยก็เหมือนกับอารมณ์ต่างๆที่อยู่ในจิตใจ
ครับ
อืม คนดีๆก็อ่อนล้าท้อแท้อ่อนแอฆ่าตัวตายได้
ครับ
คนร่างกายแข็งแรงผิดหวังสิ้นหวัง ก็ประทุษร้ายตัวเองได้
ครับ
นอนสมร้องไห้ได้
ครับ
คนมีกำลังกายดี อย่างนักกีฬา หรือว่านักมวย ต่อยแพ้อาจจะท้อแท้
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น นั่นแปลว่ากำลังใจหมดนะ
ครับ
อ่าหรือต่อยแล้วไม่ได้ค่าจ้าง
อื
<laughs> อ่านั่นกำลังใจอ่า
ม อืม ครับ
กำลังกายดีเพราะเป็นนักกีฬาแต่ว่ากำลังใจไม่มี
อืม สำคัญนะครับ
อ่าสำคัญมาก ความสมดุลก็เช่นเดียวกัน กับชีวิตทั้งหลายทั้งปวง การครองเรือน ครอบครัว องค์กรต่างๆก็จำเป็นจะต้องมีกำลังใจเป็นสำคัญ
ครับ
คนเจ็บไข้ได้ป่วยเอากำลังใจไปให้ เขาก็ดีใจนะ
ครับ
อย่างเมื่อวานไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาล พอได้กำลังใจ ได้ผ้าได้พระ ก็มีความรู้สึกว่าเออได้น้ำมนต์
อืมดีขึ้น ครับ
เออมีกำลังใจคำพูดก็เป็นกำลังใจ
ครับ
เรื่องกำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องการแสดงออก ให้คนได้เห็นว่า เรามีความรักมีความห่วงใยเล่าเรื่องทรงความทรงจำที่ดีๆ
ครับ อืม
ถามไถ่บรรยากาศเดิมๆเก่าๆกับคนป่วยเนี่ยคนป่วยสดชื่นนะ
ครับ
แม้แต่คนแก่ที่อยู่บ้านพักคนชราเวลาเราไปเยี่ยมเขาเนี่ยเราถามว่าเขาเคยเป็นนั่นเป็นนี่บางคนเคยเป็นหมอเป็นทูตเป็นนักข่าวเยอะไปหมดเลยพอถามอดีตปั๊บโอ้โหตาลุกโพลงขึ้นมาเลย
อืม ครับ
นั่นคือกำลังใจไฟฝัน ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดจาก กำลังใจทั้งสิ้น ดังนั้นกำลังกายเนี่ย
อืม
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทอดทิ้ง
ครับ
ก็ นั่งสมาธิก็ยังมีเดินจงกรมอยู่
อา ยังมีกายประกอบด้วยอยู่นะครับครับ
อ่า ใช่ฮะแม้แต่หลักของ พวกฮินดูพวกพราหมณ์ที่เขาฝึกลมปราณเนี่ยนะ
ครับ
เขายังมีการเคลื่อนไหวพร้อมกับ ความนิ่งของจิต
เหมือนโยคะใช่ไหมครับครับ
อ่าเหมือนโยคะ
พวกฤาษีเงี้ยดัดตน
อาฤาษี ทักษะของ อย่างคนแทงสนุกเกอร์เนี่ยเขาบอกว่า ต้องใช้จิตเนี่ยบังคับลูกนะ
อื
ผ่านไม้
ม อืม
<laughs> บังคับมือโอ้โหเก่งมากเลยแทงยังไงถึงจะให้ลูกนี้ไปเด้งไปนี่แล้วไปนี่ไปนี่แล้วไปนี่โอ้บางทีชนทั้งสี่ห้าครั้ง
ครับ ครับ อืม ครับ
ด้วยความตั้งใจ
ครับ
เหมือนกับเหมือนกับจิตเนี่ยนะกำลังพละกำลังมันเนี่ย สามารถจะสั่งลูกให้วิ่งได้ผ่านมือผ่านไม้ผ่านพละกำลังการหมุนตัวโอ้ยต้องเรียนเรียนอีกเยอะเลย
ครับ ครับ
นี่ก็หมายความว่า กำลังใจเนี่ยมันสามารถที่จะ ใช้ประโยชน์ได้
เข้าใจแล้วครับอ๋อครับ
อืม ทั้งในทางถูกทางผิด
ครับ
แค่ว่าเราเนี่ยไม่ถูกกันบางคนเนี่ยนะ
ครับ
เราไม่เราไม่ถูกกันนะยังไม่เคยคุยกันเลยนะ อ่า ไม่ถูกกันเนี่ย ไม่ใช่ไม่ถูกกันไม่ถูกจริตอ่า
อืม
เหมือนกับคนเห็นหน้ากันปั๊บครั้งแรกเนี่ยมันไม่ถูกจริต
ครับ
อ่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งไม่ถูกกันเลยนะ
ยังไม่มีเรื่องกายเลย ยังไม่มีเรื่องกายเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องใจแล้ว
<laughs> เออใช่ อ่าใจ
ครับ
กำลัง
ครับ
ความคิดกำลังจิตใจเนี่ยมันสามารถสื่อสารกันได้
ครับ
แล้วบางคนต้องตาต้องใจกันมันปิ้งขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เออมันต้องตาต้องใจคุยปั๊บติดเลย ติดอกติดใจมีความรู้สึกว่าเหมือนรู้จักกันมานมนาน
ครับ
รู้อกรู้ใจกันไปทุกเรื่องอย่างนี้ก็มี
ครับ
เพราะฉะนั้น เวลาที่คนจะรักกันเนี่ย ไม่ได้รักที่ความหล่อความสวยความ ความมั่งคั่ง
อืม
ของเงินของทองทรัพย์สินสมบัติสินค้าแต่รักที่จิตใจละ
ครับ
อ่าหล่อสวยเดี๋ยวก็หมดอ้าวคุณหล่อสวยได้กี่วันล่ะ
อืม ครับ
ใช่ไหมอายุสิบแปดเออ
ยิ่งอายุมากก็ยิ่งถดถอยนะครับ
แสดงว่าถ้าไม่หล่อไม่สวยทิ้งใช่ไหม
ครับ
เออถ้าไม่รักเนี่ยแสดงว่าใจเนี่ยมันหล่อมันสวยอยู่ตลอดเวลาใจที่งดงามรักกันตรงนั้นฉะนั้น
อืม ครับ
กำลังใจเนี่ยมันหมายถึงพลังของจิตที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้น
อืม
ในชีวิตในงานในสิ่งแวดล้อมประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือกำลังใจที่จะต่อสู้กับอารมณ์
ครับ อืม
ที่มากระทบเรา
ครับ
งานก็อีกส่วนหนึ่งคนที่เราไปเกี่ยวข้องก็อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันก็สำคัญนะ
ครับ
จะต้องมีใจเนี่ยต่อสู้กับมันมีพละกำลังขึ้นมาหลวงพ่อวิริยังตั้งสถาบันหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าสถาบันพลังจิตตานุภาพ
อืม
พลังจิตตานุภาพอานุภาพของพลังจิตคนก็สมัครมาเรียนโอ้ยขึ้นเขาทีนึงเนี่ยเรียนรุ่นละสองร้อยชั่วโมงหกเดือนปีละสองรุ่นเชื่อไหมว่ามีสาขาทั้งสองร้อยกว่าสาขาทั่วประเทศทั้งในแคนาดาในยุโรปคือออกกำลังกายกับออกกำลังใจท่านบอก
โอ้ครับ ครับ
ท่านพูดคำนี้เลย
อืม
ออกกำลังกายต้องเคลื่อนไหวออกกำลังใจต้องนิ่งแน่ท่านพูดอย่างนี้
อืมครับ กลับกันนะครับ
กลับกัน
ครับ ๆ
ถ้าจิตนิ่งได้เมื่อไหร่มันจะเกิดพลัง
อืม
ถ้ากายเคลื่อนไหวเมื่อไหร่มันจะมี
เสียพ ไม่ ไม่จะ
มันจะมีพลังเกิดขึ้นอ่าชดเชย
มีพลังขึ้นเออครับ เพราะว่า พ ชดเชยกันไปครับ
เราฝึกไง อืมเช่นพวกกายกรรม
อืม
พวกเปียงยางพวกยิมนาสติกพวกว่ายน้ำพวกนี้ใช้ใช้ทั้งกำลังกายและกำลังใจควบคู่กัน
ครับ อืม
นักมวยก็ต้องใช้ใช้สมาธินะ
ครับ ครับ
อ่าอย่างว่ายน้ำเนี่ยเขาบอกว่าใช้อานาปานสติเลยนะเนี่ย
อืมต้องหายใจมากครับ ครับ
ต้องฝึก
อืม
ต้องหายใจอยู่นั่นแหละฝึกเพราะว่าดำน้ำมาหายใจไม่ได้ไง
ครับ
<laughs> เออ
ใช่ครับ เวลาอยู่ในน้ำต้องกำหนดจังหวะหายใจให้ดีนะครับ
จังหวะหายใจให้ดี
เมื่อไหร่ที่จะสูดเข้า เมื่อไหร่ที่จะปล่อยออก ใช่ไหมครับ ตอนสูดเข้าต้องขึ้นมาบนผิวน้ำ
ใช่ ไม่ใช่ไปหายใจตอนที่
ตอนอยู่ในน้ำอ้าวก็สำลักแย่เลยครับ
จมอยู่ในก้น สระ
เพราะฉะนั้นต้องมีสติ
<laughs>
มีสมาธิดีมากนะครับ ต้องกำหนดรู้ลมหายใจอยู่ตลอด
โอ้โห
ใช่ไหมครับว่า
ใช่
ตรงไหนขึ้น ตรงไหนออก ตรงไหนขึ้น ตรงไหนหายใจครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเด็กที่อยู่ในครรภ์ของแม่เนี่ยนะมันฝึกอานาปานสติตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
ครับ
เขาบอกว่ามันต้องหายใจให้สัมผัสกับกับคุณแม่
อืม
สังเกตดูนะเด็กมันจะหายใจสัมผัสกัน
ครับ
แม่เข้ามันก็เข้า
ครับ
แม่ออกมันก็ออกแม่เข้าอานาปานะ
เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ ครับ ครับ
<laughs> ฉะนั้นมันเหมือนกับว่ายน้ำจมอยู่ในอยู่ในครรภ์แม่เนี่ยเหมือนกับว่ายน้ำอยู่ในสระน้ำเขาเคยบอกว่าเด็กคลอดใหม่ๆเนี่ยทิ้งลงไปในน้ำเลย
อืม ครับ
<laughs> ไม่ใช่เพิ่งคลอดนะ
อืม ครับ
<laughs> คลอดได้สักระยะหนึ่งทิ้งลงไปในน้ำสัญชาตญาณเดิมที่เคยอยู่ในครรภ์แม่เนี่ย
อืม
มาเลยนะ
อืม
มันจะม้วนตัวแล้วก็หยุดหายใจโดยธรรมชาติเลย
อื ม ครับๆครับ
หยุดหายใจธรรมชาติเออ อันนี้ก็ไปว่ายน้ำไปได้เลย
ครับ
มันคิดว่าเข้าไปอยู่ในครรภ์แม่เหมือนเดิม
เข้าอยู่ในครรภ์แม่อีกครั้งหนึ่งก็ใช้สิ่งแวดล้อมแบบ
<chuckles> แบบเดิมอืม <chuckles> อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน
เดิมเขาก็สามารถปรับตัวแบบนั้นได้ อืม ครับ ๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ กำลังใจเนี่ย ในเรื่องของการออก กำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ อย่างที่ท่านเจ้าคุณบอกว่า ถ้าเผื่อกำลังใจดีแล้ว มันสามารถที่จะทำทุกอย่างได้ตามที่เราประสงค์ต้องการ แต่ถ้าเวลาที่กำลังใจไม่ดีแล้วจะทำอะไรก็ยากนะครับ
ใช่
ติดขัด หมด หมดเรี่ยว มันหมดเรี่ยวหมดแรงตั้งแต่ภายในแล้ว
ใช่
ร่างกายก็พลอยหมดแรงไปด้วย ใช่ไหมครับ เหมือนกับบอกว่า บางครั้งเวลาคนตกใจครับ บางทีมี เอ่อ เพลิงไหม้หรือมีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา
อ่ากำลังมาแล้ว
โอ้โฮ เวลาใจเขาตื่นตัวตื่นเต้นเนี่ยม
<chuckles> แบกโอ่ง
มันมีพลังมหาศาล แบกโอ่งแบกตู้เย็นแบกของใหญ่ๆ
แบกโทรทัศน์แบกตู้เย็น แบกเตียงก็มีนะ
ครับ ทั้งที่คนปกติไม่ ไม่แบก แบกไม่ได้นะครับไม่
<chuckles> เอ
แต่วันนั้นพอใจมันมีพลังอย่างนั้นขึ้นมา
อ ใช่
ทำได้เกินกว่าคนปกติที่จะทำ
อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือใจเป็นตัว
ใช่ฮะ
เป็นตัวควบคุมร่างกายอีกทีหนึ่งก็ว่าได้ ใช่ไหมครับเห็นได้ชัดเจน
อืม
หรือว่า
โอ้ แน่นอน
บางทีคนที่จะทำอะไรที่ยาก ๆ เช่น จะต้องขึ้นที่สูงที่ชัน
อืม
ถ้าแบบ ถ้าจิตใจไม่มีพลังตั้งแต่แรกแล้วก็ท้อถอยทำไม่สำเร็จนะครับ
อืม
หรือพวกที่วิ่ง
แน่นอนเลย
เอ่อ วิ่งมาราธอน โอ้โฮ วิ่งทีหนึ่งเป็น สิบ กิโล อย่างงี้ ใช่ไหมครับ
<chuckles> เออ
ก็ต้องใช้กำลังใจเป็นหลักในการที่จะทำสิ่งนั้น แม้จะบางคนเหนื่อยนะครับ กายเหนื่อยแต่ใจยังไปอยู่ ก็ยังสั่งให้ร่างกายเนี่ยวิ่งต่อจนถึง ถึงเส้นชัยได้ เขาบอกว่าวันนั้นเขาใช้ใจวิ่งแล้วไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้กายวิ่งนะครับ
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้น
บางคน บางคนเนี่ยจะแพ้อยู่แล้วนะนักมวยยกสุดท้ายเนี่ยจะแพ้อยู่แล้ว
ครับ
ถูกอัดฉีดกำลังใจมาใช่ไหม
ครับ อืม
อัดฉีดขอหมัดสุดท้าย
ครับพลิกได้
อ่า สมาน ขอหมัดสุดท้ายหมาน
ครับ ครับ
<chuckles> ใส่ทีเดียวได้สามเข็มขัดเลย <chuckles>
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องใจนี่เป็นเรื่องใหญ่
อ่า
แล้วก็เป็น
อืม
เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เหมือนที่พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์นะครับเอ่อ
อืม
ท่าน ท่านได้ ได้สอนไว้ว่าการออกกำลังใจเนี่ยต้อง ต้องทำตรงกันข้ามกับกำลังกายคือให้นิ่ง ใช่ไหมครับ เพราะปกติใจเราจะซัดส่ายไปมาวิ่งออกไปข้างนอกอยู่เรื่อย
อืม
ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอด ใช่ไหมครับ ไม่เคยอยู่กับที่เลย การวิ่งของใจมัน มันไม่เหมือนกาย การวิ่งของใจคือการกินพลัง
ใช่
การใช้พลัง ใช่ไหมครับ เหมือน
เดี๋ยวต้องมีสตินะ
ครับ
ต้องมีสติ บางคนไฟป่ามา มีพระองค์หนึ่งอยู่แถวจอมทอง
<chuckles>
อ่า แทนที่จะ อ่า ขนของใส่รถเข็นใช่ไหม แบกตู้เย็นไปเลย <laughs> อย่างเงี้ย โอ้โห หลวงพี่ ไม่ต้องใส่แบกตู้เย็นไปหรอก เออ รถเข็นก็จอดอยู่ใกล้ๆนี่ ลืมนึกไป <chuckles> อย่างนี้เป็นต้นอ่า
ครับ ครับแล้วมีสติควบคู่กันนะครับ
ใช่
ควบคู่กัน แต่ว่าคนส่วนมากอาจจะไม่ค่อยทราบวิธีในการออกกำลังใจเท่าไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมา เรียนรู้นะครับ โดยการฝึกไม่ว่าจะเป็นการเจริญสติจากการดูลมหายใจนะครับ เข้าออกหรือว่าดูบางคนก็ดูพองหนอยุบหนอ หรือสายของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังก็ใช้วิธีเอ่อพุทโธ
พุทโธ
พุทโธ พุทโธ
คืออันนี้เติมพลัง
ครับ
อันนี้เติมพลัง คำว่าเติมพลังในที่นี้หมายถึงว่าเวลาที่เราคิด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 เจอนั่นเจอนี่คุยนั่นคุยเนี่ยพลังมันหมด
ครับ
แต่การที่เรามาทำภาวนานิ่งๆเงียบๆเนี่ยเป็นการชาร์จแบตเตอรี่
ครับ
ของของจิต
ครับ
ชาร์จแบตเตอรี่ การชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยจะต้องนั่งสมาธิไปให้ถึงปีติ
อืม
ถึงจะได้แบตเตอรี่
ครับ
ปีติเป็นยังไง มันจะเป็นสภาวะสุญญากาศ
อืม
ทางอารมณ์ ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต นาทีเดียวมันจะมันจะชาร์จอย่างรวดเร็วเลยนะ
ครับ
ชาร์จแบบจิ้วดเลยพลังเต็มแล้ว ไม่เหมือนกับนอนเรานอนหลับอ่ะ
อืม ครับ
เรานอนหลับเรานอนนิ่งๆอ่าแปดชั่วโมงเรานอนหลับอย่างเก่งห้าหกชั่วโมงนี่ก็อิ่มแล้ว
ครับ
แต่อันนี้มันมันเป็นการนอนหลับอย่างรวดเร็วหนึ่งนาที
มันเหมือนเป็น Fast Charge ของมือถือนะครับ
อ่า
เหมือนว่าเวลาชาร์จโทรศัพท์เราต้องเอาโทรศัพท์นิ่งๆอย่าไปชาร์จด้วยใช้ด้วยมันร้อนอันตรายเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวพังนี่เขาบอกใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอันตรายอืม
ถ้าเราชาร์จด้วยใช้ด้วยมันก็ไม่เต็มสักทีใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
มันก็ทำงานหนัก
ใช่ฮะ
แต่ถ้าเผื่อปิดดิ่งท่านจะว่าคือปิดทุกอย่างหมด
ปิดปิด
ปิดเครื่องปิดแอปพลิเคชันไม่อัปเดตไม่อะไรเลยนิ่งๆเลยนะครับ
อืมอืม Aeroplane mode
ครับ Airplane Mode เลยคือไม่มีการใช้พลังงานตัวนั้นแล้วทุกอย่างตัดขาดหมดไม่ไม่ไม่สื่อสารข้างนอกไม่เปิดกล้องไม่เปิดสัญญาณอะไรเลย
อืม อืม
ชาร์จเข้าไปอย่างเดียว แป๊บเดียวเต็มนะครับ
อ่า
แล้วก็มีพลัง
อันนี้แบบนี้หนึ่งแบบที่สองพลังจิตเนี่ยจะดูได้ตอนไหนรู้ไหมดูได้ตอนที่เขายั่วยุให้โลภไม่โลภให้ทุจริตไม่ทุจริต
อืม อืม
อ่า
คือมีโอกาสทำผิดแต่ไม่ทำ
ว่าเราจะมีพลังไหมอ่าใช่ฮะ
ครับครับ จิตมันมันสู้ได้
อ่าสู้ได้
ครับครับแต่ถ้าคนไม่มีจิตไม่มีพลังตรงนี้
อ่ามันสู้ได้
โอ้โห พอเจอโอกาส
เอาราคะมาให้ก็จมในราคะเอาโทสะมาให้ก็จมในโทสะ
ครับ อืม ครับ
อ่าด่ามาด่ากลับอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เอาโลภมาให้ก็จมอยู่ในโลภคือเอามาเอาอะไรมาให้จมหมดเลยถูกเหมือนเหมือนปลา
ครับ อืม
ปลาที่โดนเบ็ดเพราะอะไรเหยื่อ
ครับ อืม
ราคะโลภะโทสะโมหะมันเป็นเหยื่อนะเขาเอาไปล่อล่อเราก็งับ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 
ครับ ครับ
อ่าอันนี้เป็นพลังอย่างหนึ่งที่จะทดสอบว่าเราเนี่ยจะทำความชั่วในที่ลับถ้าในที่แจ้งมีคนเห็นเราไม่ทำ
ครับ
ถ้าในที่ลับคนไม่เห็นล่ะ
อืม
เออใช่ไหมล่ะ
จริงครับ
เออจริงไหมอันนี้พลังมหาศาลเลยนะ
พอไม่มีใครเห็นมันมีแต่จิตเราแหละครับที่เห็น
ใช่
มีแต่
ใช่ฮะ
กำลังเรียกว่าภายในของเราอย่างเดียวแล้วครับ
ใช่ฮะ
ที่จะสู้กับเราแล้วครับ
ที่จะสู้กับเรา
ครับ ครับ
ถามว่าพลังตรงนี้มาจากไหนมาจากการที่เรา ฝึก ฝึกเรียนรู้เข้าใจแล้วมีแรงบันดาลใจมีเป้าหมาย
ครับ
ที่ชัดเจน ไม่งั้นมันก็จะมีประเด็นต่างๆเกิดขึ้นบางคนมีชื่อเสียงมีลาภสักการะมีบริวารหลง
ครับ
มียศอีกหลงโอ้โหมีคนเอาเงินมาให้ อ่าพระหนุ่มๆเอาหลงในที่สุดก็ จะเจอปัญหาเรียบร้อยเลยอันนี้อันนี้ก็พลังไม่พอ
เรียบร้อยนะครับพัง ครับ พลังไม่พอ
มันเหมือนคนแบกกระสอบข้าวสาร
ครับ
แต่ว่าตัวเองเนี่ย อายุไม่
น้ำหนักตัวเองไม่ ไม่ไม่ไหวแบกน้ำหนักไม่ได้นะครับครับโอ้
เออไม่ถึง แบกน้ำหนักนั่นแหละ
นะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ วันนี้ได้เห็นเลยนะครับว่าพลัง ภายในสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะยิ่งตอนสุดท้ายนะที่ท่านเจ้าคุณบอกว่า ถ้ากำลังภายในเราไม่พอ คือจิตเราไม่มีพลังพอเนี่ย เวลามีโอกาสที่จะทำไม่ดี แล้วไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้เนี่ย เราก็จะแพ้ใจตัวเอง แล้วก็ไปทำอย่างที่บอก แพ้ความโลภ แพ้ความโกรธ แพ้ความหลงนะครับ โลภก็ไปเอาของคนอื่น ไปคอร์รัปชัน ไปโกงใช่ไหมครับ ไปหยิบฉวยของคนอื่นมา ทั้งที่เขาไม่เห็นแหละ แต่เราไปหยิบมันก็ ผิดอยู่ดี หรือไปโกงเขาวันหนึ่งก็ต้องรับโทษใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องความโกรธ เราโกรธโมโหไป ไม่มีอะไรดีใช่ไหม สุดท้ายความโกรธนั้นก็มาทำร้ายเราอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกกำลังจิตใจก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราทอดทิ้งไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ น่าเสียดายเวลาหมดลงแล้วครับ ท่านสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ธรรมะเป็นทานได้ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ วันนี้ผมและทีมงานคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ธรรมะสวัสดีครับ
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ